เปิดลุคเมย์ปทิดาที่ใส่ไปร่วมงานแต่งงานหมากและคิมสวยสะดุดตามาก เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นสำหรับคู่รักหมากปริญสุภารัตน์และแฟนสาวคิมเบอรี่แอนโวเทมัส ณ ห้องเวิลด์บอลลูมโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีเหล่าคนบันเทิงมากมายไปร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเจนนี่อัลภาคณป้อมเพชร เนยโชติกา เจนเจนสุดา วุ้นเส้น ตูปิยวดี และมาวินทวีผล หากไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าความสวยของเมย์ปทิดาสะดุดตามากๆ โดยทางด้านเมย์นั้นได้มาในชุดราตรีสีชมพู ซึ่งเป็นผ้าชีฟอง สวยสะดุดทุกสายตาในงาน ดูเรียบหรูดูแพงมาก วันนี้เราจะพาไปเปิดลุคของเมย์ปทิดา ในงานแต่งของหมากและคิม จะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ